อนุโลมปัจจยาการ32สฬายตนะดับเป็นปัจจัยให้ผัสสะดับ ใช่ครับสฬายตนะดับเป็นปัจจัยให้ผัสสะดับ เป็นลำดับที่ถูกต้องในหลักปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับทุกข์ครับความสัมพันธ์ในปฏิจจสมุปบาทในวงจรปฏิจจสมุปบาทนั้นสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นและดับไปโดยอาศัยกันแอละกัน เมื่อสิ่งที่เป็นเหตุดับไปสิ่งที่เป็นผลที่เกิดจากเหตุนั้นก็ย่อมดับตามไปด้วยดอกจันสฬายตนะอายตนะ6คือช่องทางแห่งการรับรู้ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจดอกจันผัสสะการกระทบคือการที่อายตนะภายใน เช่นตา กระทบกับอารมณ์ภายนอก เช่นรูป และเกิดการรับรู้ วิญญาณ ขึ้นมาการรวมกันของสิ่งเหล่านี้เรียกว่าผัสสะการดับของสฬายตนะและผัสสะเมื่อสฬายตนะดับ คือไม่มีการยึดติดในช่องทางรับรู้เหล่านี้ หรือไม่มีการปรุงแต่งให้ช่องทางเหล่านี้ทำงานไปตามกิเลส การกระทบกันระหว่างอายตนะภายในและภายนอกก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยมีกิเลสเป็นตัวนำ หรือการกระทบนั้นจะไม่ก่อให้เกิดการปรุงแต่งต่อไปยังเวทนา ตัณหาอุปาทานทำให้ผัสสะดับลงไปโดยธรรมชาติลำดับการดับของปฏิจจสมุปบาทโดยสังเขปอวิชชาดับสังขารดับวิญญาณดับนามรูปดับสฬายตนะดับผัสสะดับเวทนาดับตัณหาดับอุปาทานดับภพดับชาติดับชรามรณะดับดังนั้นเมื่อสฬายตนะดับลงการเชื่อมโยงที่นำไปสู่การเกิดผัสสะก็ย่อมดับลงด้วยทำให้ผัสสะไม่เกิดขึ้นหรือไม่มีกำลังที่จะปรุงแต่งต่อไปยังเวทนาซึ่งเป็นขั้นต่อไปขององค์การเกิดทุกข์ครับ ผัสสะดับคืออะไรผัสสะดับหมายถึงการที่ไม่มีการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ซึ่งส่งผลให้ไม่เกิดการรับรู้และไม่มีความรู้สึกใดๆตามมาเพื่อความเข้าใจลองมาดูองค์ประกอบของผัสสะกันก่อน ดอกจันอายตนะภายใน อินทรีย์6ตาหูจมูกลิ้นกายใจดอกจันอายตนะภายนอก อารมณ์6รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สิ่งที่กายกระทบธรรมารมณ์ สิ่งที่ใจรับรู้เช่นความคิดอารมณ์ ดอกจันวิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์นั้นๆ เช่นจักขุวิญญาณ การรู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณ การรู้แจ้งทางหู ผัสสะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสามสิ่งนี้มารวมกัน เช่น ตารูปจักขุวิญญาณ ผัสสะทางการเห็น เมื่อตากระทบรูปเกิดการรู้แจ้งทางตา ดังนั้นผัสสะดับจึงหมายถึงการที่กระบวนการเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นหรือหยุดลง ผัสสะดับได้อย่างไรในทางพระพุทธศาสนาการที่ผัสสะจะดับลงได้นั้นมีหลายระดับและเกี่ยวข้องกับการดับกิเลสและทุกข์ ดอกจันการดับชั่วคราว ในการปฏิบัติสมาธิ ดอกจันฌานสมาบัติ เมื่อเข้าสู่ฌานที่ลึกขึ้นโดยเฉพาะอรูปฌานหรือนิโรธสมาบัติ การดับสัญญาและเวทนา การรับรู้ทางอายตนะต่างๆจะสงบลงอย่างมากหรือหยุดไปชั่วคราวทำให้ไม่มีการกระทบกันของอายตนะกับอารมณ์ผัสสะจึงดับไปในขณะนั้นๆดอกจันการมีสติอยู่กับปัจจุบันแม้ไม่ถึงขั้นฌานแต่การฝึกมีสติรู้ทันผัสสะที่เกิดขึ้นและไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่งต่อก็เป็นการลดกำลังของผัสสะและผลที่จะตามมาได้ในระดับหนึ่งดอกจันการดับโดยสิ้นเชิงในการบรรลุพระนิพพานดอกจันการดับอวิชชาและตัณหาการที่ผัสสะจะดับลงได้อย่างแท้จริงและถาวรนั้นเกิดจากการที่อวิชชาความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่และตัณหาความทะยานอยากถูกละทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อไม่มีอวิชชาเป็นตัวนำไม่มีตัณหาเป็นแรงขับเคลื่อนให้ไปเกิดภพใหม่การเกิดของอายตนะและวิญญาณย่อมไม่เกิดขึ้นดอกจันพระอรหันต์ปรินิพพานเมื่อพระอรหันต์สิ้นชีวิตปรินิพพานขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและอายตนะหกทั้งหมดจะดับลงโดยสิ้นเชิงไม่มีการเกิดอีกต่อไปไม่มีการรับรู้ใดๆอีกจึงไม่มีการกระทบกันของอายตนะและอารมณ์ทำให้ผัสสะดับไปอย่างถาวรผัสสะดับกับปฏิจจสมุปบาทผัสสะเป็นองค์ธรรมสำคัญในสายโซ่ของปฏิจจสมุปบาทหลักการเกิดพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายที่อาศัยกันแอละกันโดยอยู่ในลำดับดังนี้ดอกจันสลายตนะอายตนะหกเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะเมื่อมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ดอกจันผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาความรู้สึกเมื่อมีการกระทบกันก็จะเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ดอกจันเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาความทะยานอยากจากความรู้สึกก็เกิดความอยากในสิ่งที่น่าพอใจหรืออยากพ้นจากสิ่งที่ไม่น่าพอใจดอกจัน และวนเวียนเป็นวงจรของทุกข์ต่อไปดังนั้นการที่ผัสสะดับลงจึงเป็นการตัดวงจรของปฏิจจสมุปบาทณจุดนี้เมื่อไม่มีผัสสะก็จะไม่มีเวทนาไม่มีตัณหาและไม่มีกระบวนการที่นำไปสู่ความทุกข์อีกต่อไปนี่คือเป้าหมายขององค์การดับทุกข์ในพระพุทธศาสนาความแตกต่างระหว่างสลายตนะดับและผัสสะดับดอกจันสลายตนะดับเน้นไปที่การดับลงของตัวอายตนะหกเองหรือการที่อายตนะนั้นไม่ทำงานไม่ปรุงแต่งไม่ยึดมั่นถือมั่นทำให้การรับรู้เป็นเพียงสักว่าดอกจันผัสสะดับเน้นไปที่การดับลงของการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในและภายนอกซึ่งเป็นผลมาจากการที่อายตนะไม่ทำงานอย่างปกติหรือมีการปล่อยวางอย่างแท้จริงทั้งสองแนวคิดนี้เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเพราะเมื่อสลายตนะดับลงไม่มีการทำงานหรือการยึดติดในอายตนะก็ย่อมไม่เกิดการกระทบหรือผัสสะขึ้นมานั่นเองคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหรือไม่ครับ ใช่ครับผัสสะดับคือการปล่อยวางความกระทบที่ผ่านมาทางอายตนะ อย่างแท้จริงครับการปล่อยวางผัสสะเมื่อเราพูดว่าผัสสะดับคือการปล่อยวางความกระทบที่ผ่านมาทางอายตนะ หมายถึงการที่เราดอกจันรับรู้การกระทบแต่ไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่งต่อ เช่นเมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส หรือใจรับรู้ความคิด อารมณ์ ผัสสะเกิดขึ้นแล้วณจุดนั้นดอกจันไม่ให้ผัสสะนั้นนำไปสู่เวทนาตัณหาและความทุกข์ โดยปกติแล้วหลังจากเกิดผัสสะเรามักจะเกิดเวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ตามมาและจากเวทนาก็เกิดตัณหา ความอยาก เกิดความชอบไม่ชอบเกิดการอยากได้อยากเป็นอยากให้เป็นไปอย่างที่ต้องการหรืออยากผลักไสสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป การปล่อยวางความกระทบที่ผ่านมาทางอายตนะคือการที่เรามีสติรู้ทันว่ากำลังเกิดผัสสะขึ้นและไม่เข้าไปต่อเติมปรุงแต่งความรู้สึกหรือความคิดที่ตามมาเหล่านั้น ปล่อยให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเองโดยไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เป็นตัวตนของเราหรือเป็นสิ่งที่ต้องไปควบคุมตัวอย่างการปล่อยวางผัสสะดอกจันเห็นรูป เมื่อเห็นรูปที่ไม่สวยงามแทนที่จะรู้สึกขัดเคืองใจและอยากมองข้ามไป การปล่อยวางคือการสักแต่ว่าเห็นว่ารูปนั้นมีอยู่แต่ไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปตัดสินหรือผูกติดดอกจันได้ยินเสียง เมื่อได้ยินเสียงรบกวนแทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดโมโหการปล่อยวางคือการสักแต่ว่าได้ยินรู้ว่ามีเสียงแต่ไม่เอาใจไปจับจ้องหรือปรุงแต่งว่าเสียงนั้นทำให้เราทุกดอกจันคิดเรื่องไม่สบายใจ เมื่อใจนึกคิดถึงเรื่องที่ทำให้กังวล แทนที่จะจมอยู่กับความคิดนั้นการปล่อยวางคือการสักแต่ว่ารู้ว่าคิดรู้ว่าความคิดนั้นเกิดขึ้นแต่ไม่ยึดว่าเป็นตัวเราหรือเป็นเรื่องจริงจังที่ต้องกังวลต่อไป ความสำคัญขององค์การปล่อยวางผัสสะการฝึกปล่อยวางผัสสะนี้เป็นกุญแจสำคัญในการตัดวงจรของปฏิจจสมุปบาท การที่สิ่งต่างๆอาศัยกันเกิดขึ้น ในสายของดอกจันสฬายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะดอกจันผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาดอกจันเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาเมื่อเราปล่อยวางที่จุดของผัสสะได้ หมายความว่าแม้มีการกระทบกันของอายตนะกับอารมณ์เกิดขึ้น แต่เราไม่ยึดติดไม่ปรุงแต่งทำให้ไม่มีเวทนาที่พาไปสู่ตัณหา หรือมีเวทนาและตัณหาเกิดขึ้นก็ดับไปทันที เพราะถูกรู้เท่าทันและปล่อยวาง การทำเช่นนี้ทำให้เราไม่สร้างกรรมใหม่และไม่สร้างภพชาติใหม่อันเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างยั่งยืนครับ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกปล่อยวางนี้หรือไม่ครับ